สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวกันที่ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับ ซึ่งห้างนี้นะครับก็เป็นหัวใจของชาวมีนบุรีเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะในย่านนี้ไม่มีห้างใดที่เก่าแก่และมีขนาดใหญ่เท่ากับแฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับ พี่น้องชาวมีนบุรีนะครับ เขตคลองสามวา และรวมไปกระทั่งถึงเขตบางเขนนะครับ ก็มาใช้บริการห้างแฟชั่นไอซ์แลนด์นี้นะครับ ถือว่ามีทุกอย่างครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ และในวันนี้เราก็ได้นำบรรยากาศต้นคริสต์มาสนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าห้างแฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับ มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ยลโฉมกันนะครับ ท่านจะเห็นว่านอกจากจะชมต้นคริสต์มาสขนาดยักษ์นี้แล้วนะครับ ยังมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ซึ่งมีสถานีจอดอยู่ด้านหน้าห้างแฟชั่นไอซ์แลนด์นี้ด้วยนะครับ หลายคนนั่งรอรถไฟฟ้านะครับ ที่จะวิ่งเข้าสู่สถานี แล้วก็จะถ่ายภาพให้ติดกับต้นคริสต์มาสนะครับ เราจะพาทุกคนเดินรอบๆต้นคริสต์มาสขนาดยักษ์นี้นะครับ ก็จะให้เห็นบรรยากาศโดยรอบ ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ ของต้นคริสต์มาสขนาดยักษ์นี้นะครับ เราพยายามจะแปลนภาพนะครับ จากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนยอดของต้นคริสต์มาสนะครับ ซึ่งหากเมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วจะเห็นความใหญ่ของต้นคริสต์มาสจึงจะไม่สามารถที่จะแพลนหรือถ่ายภาพ ให้ครบทั้งต้นได้นะครับ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ หรือ หกโมงเย็นนะครับ วันนี้มีเมฆฝนมืดครึ้มมาทีเดียวนะครับ แต่ว่าอากาศเย็นสบายนะครับ และสุดท้ายในวันนี้ก็มีฝนตกในเวลาประมาณ สี่ทุ่มนะครับ คุณผู้ชม วันนี้ถือว่าเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนนะครับ ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับ ก็มีพี่น้องมาใช้บริการหนาแน่นมากนะครับ วันนี้ได้มาเดินตั้งแต่ชั้นใต้ดินนะครับ ยันถึงชั้นบนสุดนะครับ จะมีพี่น้องมาใช้บริการเยอะทุกจุดเลยนะครับ โดยเฉพาะด้านในนะครับ ก็มีการจัดตลาดนัดด้วยนะครับ บรรยากาศคล้ายๆกับงานวัดนะครับ ก็จะมีอาหารที่เป็นอาหารหารับประทานยากนะครับ รวมถึงอาหารพื้นบ้านต่างๆมีจำหน่าย นะครับ ดังนั้นท่านใดที่ยังพอมีเวลาว่างอยู่นะครับ ก็ขอเชิญแวะมาเที่ยวกันได้นะครับ ที่แฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับ เราก็จะได้มาถ่ายภาพต้นคริสต์มาสขนาดยักษ์นี้นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าห้างนะครับ และเป็น เป็นประจำทุกๆปีนะครับ คุณผู้ชมครับ จะมีต้นคริสต์มาสขนาดยักษ์นี้ ก็จะเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆทุกปีนะครับ บางปีก็จะออกโทนสีน้ำเงินนะครับ บางปีก็ออกโทนสีแดงนะครับ ส่วนปีนี้นะครับ ก็ประดับประดาไฟด้วยสีทองนะครับ ตัดด้วยลูกบอลสีแดงนะครับ บวกกับใบของต้นคริสต์มาสสีเขียว ก็ถือว่าสวยสดงดงามมากนะครับ นอกจากจะมีต้นคริสต์มาสขนาดยักษ์อยู่ด้านหน้านะครับ บริเวณ ด้านหน้าที่เป็นแนวทางเดินนะครับ ก็ประดับประดาไปด้วย โคมไฟเล็กๆนะครับ เรียงรายกันระยิบระยับสวยงาม ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับ ห้างแฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับ ก็ได้ renovate ไปใหม่นะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็สวยสดงดงามมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในนะครับ มีความทันสมัย มีความแปลกใหม่นะครับ แล้วก็มีสินค้าให้เลือกมากมาย ท่านใดที่เคยแวะเวียนมาบ่อยๆนะครับ ก็ จะหลงมนต์เสน่ห์ของห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์แห่งนี้นะครับ ท่านสามารถเดินทางมาได้ง่ายนะครับ สะดวกสบาย ตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ก็ได้เปิดให้บริการแล้วนะครับ แล้วก็มีสถานีจอดนะครับ ก็คือสถานีวงแหวนรามอินทรานั่นเองนะครับ ท่านสามารถมาลงได้แล้วก็จะมีสกายวอล์กนะครับ สกายวอล์กพาข้ามถนนมาพอลงสกายวอล์กนะครับ ตามภาพที่ท่านเห็นนะครับ ก็จะถึงต้นคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ท่านสามารถเดินเข้าไปยังห้างได้ทันทีเลยนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ หากท่านจะเข้าสู่ตัวเมืองด้านในของกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านก็สามารถไปลงได้ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ แล้วก็ต่อรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับ เข้าสู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ หรือท่านจะออกไปด้านนอกนะครับ ก็คือสถานีคูคตจังหวัดปทุมธานีนั่นเองนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่กันบนสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ สถานีวงแหวนรามอินทรานะครับ เราก็เก็บบรรยากาศบริเวณด้านบนนะครับ ที่ถ่ายภาพส่องไปเห็นนะครับ ถนนวงแหวนนะครับ ที่มีรถสัญจรไปมา ตรงนี้นะครับสามารถออกไปทางชลบุรีก็ได้นะครับ เข้าสู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร หรือจะออกนอกเมืองนะครับ ไปบางปะอินนะครับ ก็สะดวกสบาย ในช่วงเทศกาลนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ไม่เก็บค่าบริการด้วยนะครับ ก็อย่างไรก็รอฟังประกาศนะครับ จากรัฐมนตรีนะครับ บนสถานีนี้นะครับ ก็มีพี่น้องค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่รถไฟฟ้าก็จะมาเทียบชานชาลาแล้วนะครับ เราก็จะพาทุกท่านกลับไปที่สถานีราชภัฏพระนครนะครับ และอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ